สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่จาก Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพามารับของฟรีนะคะ เราก็จะอยู่กันใน map นี้นั่นเอง แบบนี้นะคะ ที่วันก่อนเรามารับเข็มกลัด MTV นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะได้รับนะคะ เราก็จะต้องทำอยู่ 3 อย่างนะคะ 1นะคะ เราต้องเต้นให้จบ 1 เพลงนะ 2นะคะ เราต้องเล่น obby ให้ผ่านนะคะ แล้วก็3นะคะ เราต้องไปเล่นเครื่องดนตรีนั่นเองนะคะเราไปตามลูกศรอันแรกก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ obby นั่นเอง โอ้ทำเวลานานมาก <laughs> เราทำเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ ก็คือเล่น obby นะคะ ต่อไปไปที่สตูดิโอนะคะ ไปตามลูกศรเลย นี่ นั่งตรงนี้ อันนี้ก็ถือว่าเราเล่นเครื่องเสียงแล้ว <laughs> อ่ะ ออกนะคะ คราวนี้เหลืออย่างสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือไปเต้นให้จบเพลงนั่นเอง ได้แล้วทุกคน ตอนนี้นะคะ พี่ได้ทำภารกิจครบแล้วนะคะ ก็การทำภารกิจนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเรียงอันดับนะคะ เราจะไปเต้นก่อนก็ได้ ไปเล่น obby ก่อน หรือว่าไปเล่นเครื่องดนตรีก่อน ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราได้อะไรและนี่ก็คือกีตาร์นะคะ ที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะคะ นี่ MTV กีตาร์นะคะ ของแบบนี้ก็จะเน้นเป็นที่สีฟ้า สีแดง สีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลย พี่ได้เข้ามาใน map เกมแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็ได้กีตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่วิ่งให้ดูนะคะ กีตาร์ก็อันใหญ่มากนะคะ เท่มากเลยนะคะเอาล่ะถ้าใครอยากได้กีตาร์เท่ๆแบบนี้ไปสะสมนะคะ ก็เข้ามาเล่นกันใน map นี้เลยนะคะ เล่นไม่ยากเลย อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า